เงี้ยเขาก็แบบ เฉลยออกมาว่า เราเป็นพระ เกือบแล้ว กูเกือบถวายบวบแล้วผู้เล่นนะครับ และทำไม จำนวนหนึ่งถึงโตไปเป็นพระที่ไปฉันบวบเนี่ยปะคำขุดพระขึ้นมาถามว่ามันดีไหมผมผมขอไม่ให้ความเห็นแล้วกันว่ามันดีหรือไม่ดีแต่ผมว่ามันจะมีประโยชน์กว่ามากๆถ้าเราช่วยกันทำความเข้าใจว่าทำไมถึงเกิดเหตุการณ์แบบนั้น
ก่อนจะไปดูบันทึก Live กันนะครับ ตอนนี้คณะก้าวหน้าเขาจัดงาน Future Fest สองพันยี่สิบสาม กำลังจะจัดในวันที่ สิบเอ็ด และ สิบสอง นี้นะครับ มีทั้งเวทีเสวนา แฟชั่น ดนตรีสด คราฟต์เบียร์ แล้วก็ flea market ซื้อบัตรทาง Ticket Melon นะครับ บัตร สอง วัน presale อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท แต่ถ้ากรอกโค้ดของเรารับบัตรฟรีไปเลย
สวัสดีทุกคนนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะพูดกันเรื่องปัด Tinder เราเจอพระนะครับ อย่างที่เราเคย ผมทำคลิปไปเมื่อวันนะคือช่วงนี้กระแสกระแสเรื่องที่อดีตพระมหาไพรวัลย์นะครับคุณแพรี่เนาะเขาออกมาออกมาแฉพระเยอะมากนะครับแล้วก็แบบเหมือนมีเรียงวันเลยอ่ะเออเราก็เลยอยากหยิบประเด็นนี้มาพูดกันนะครับเพราะว่าตัวผมเองอ่ะก็เคยมีประสบการณ์ที่แบบไม่ได้เคยมีประสบการณ์ไปอีอากับพระเนอะปะแต่ว่าเคยมีเคยมีประสบการณ์ที่แบบ ปัด Tinder ไปอ่ะแล้วแมทพระเว้ยใครเคยเจอพระในแอป dating app ใครเคยเจอบ้างไหมพิมพ์เข้ามาได้นะครับหรือว่าถ้าเกิดว่ามีพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ผ่านมาใน TikTok ซึ่งก็ไม่ใช่เวลาของท่านแล้วนะครับเพราะพรุ่งนี้ทำวัดเช้าเนาะ ก็ อยากจะแลกเปลี่ยนก็นิมนต์นะครับผมเผื่อเราจะได้รับฟังความจากด้านในวงการสงฆ์กันบ้างนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับน่าจะได้เวลาสมควรแล้วนะครับเราก็จะเล่าให้ฟังแหม หัวข้อมันเซ็กซี่อะเด้ หัวข้อมันเซ็กซี่ละเซ่อยากได้เข้ามากันเยอะเนี่ยวันเนี้ย เรื่องเป็นงี้ผมเคยแมทช์ กับคนคนหนึ่งใน Tinder ผมเป็นแพนนะครับ let's say จะเรียกเป็นใบก็ได้นะแล้ว ตอนแรกอ่ะก็ก็ดูปกติดีเนาะอาจจะแบบเออชี้หัวเกรียนๆนิดนึงใส่ใส่หมวกทุกรูปอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ เอ้ย แปลกๆว่ะอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่มีอะไรเราก็คุยกันไปเรื่อยๆเว้ยคุยไปคุยมาพอมันถึงจุดที่แบบ ถึงจุดที่เราคุยเรื่องแบบทรงผมกันอะตอนแรกก็เข้าใจว่าเขาเป็นทหารไง เขาบอกเขาไม่ใช่ทหารเงี้ยเขาก็แบบ เฉลยออกมาว่า อ๋อคือเราอะไปได้นะเราไปเจอเธอได้แต่ว่า เราเป็นพระ คือกูไม่รู้ไงคือผมก็ไม่รู้ไงว่าแบบคือปัดไปอ่ะก็คือคือเป็นคนปกติคนหนึ่งที่แบบว่าก็ก็แค่ใส่หมวกอะใส่หมวกไปเที่ยวคาเฟ่ไปเล่นน้ำทะเลไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ นึกออกปะคือคือเป็นคนธรรมดามากเลยเว้ยที่ตอนแรกไม่ได้เอะใจเลยนะว่าเป็นพระ เพราะว่า มันมีรูปเขาไปเล่นน้ำ สมมุติว่าเราไม่ได้อยู่ใน Tinder อะแล้วเราอยู่ในแอปอื่นเลยเราอยู่ในแบบนกฟ้าหรือคือถ้าเกิดว่าคนที่เขาแบบเป็นพระแล้วเขาต้องการที่จะหาคู่แมทชิ่งเพื่อกิจกรรมใดๆก็ตามเขาก็จะบอกว่ามันก็จะมี texting บางอย่างที่บอกว่าเอ้ยเนี่ยเป็นแบบ เหลืองนะหรือเป็นแบบแครอทหรือเป็นอะไรอย่างงี้ใช่ปะ มันก็จะชัดเจนไปเลยเว้ยแต่อันเนี้ยคือมันอยู่ในแบบ Tinder ไง เอออาบัติทุกข้อเลยเล่นนะปะแปมใช่ใช่ใช่ซึ่งซึ่งโอเคณตอนนี้คนที่ฟังผมอยู่อาจจะรู้สึกตัดสินใจไปแล้วนะว่าแบบเออมัน มันอาบัติมันไม่ดีอะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวเราจะมาเราจะมาวิเคราะห์ตรงนี้กันอีกทีเนาะเกือบแล้ว กูเกือบถวายบวบแล้วผู้เล่นนะครับ เขาไม่ได้ไม่ได้โกนคิ้วหรอไม่ค่อยรูปที่เห็นนะครับไม่ค่อยโกนคือรูปที่เห็นนะมันมีคิ้วอยู่เว้ยแต่มันแบบคิ้วบางๆคือเหมือนคนตี๋ๆอะนึกออกปะ อาจจะใช้แอปใส่คิ้วเออเออเออเป็นไปได้เป็นไปได้ว่าอาจจะใช้แอปใส่คิ้วแล้วถวายบวบ <laughs> แล้วไปต่อไปต่อยังไงล่ะคุณไม่ได้มันไม่ได้มันไม่ได้ก็น่าเสียดายนะเขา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 เป็นคน nice ประมาณนึงด้วยแล้วก็ หน้าดีด้วยนะมึง <laughs> เราอยากเราอยากถนอมน้ำใจเขาประมาณนึงแหละเราก็ค่อยๆถอยเนาะก็คือว่าออกมาเว้ยประมาณว่าหนึ่งคือเราไม่คุยอะไรไปในทางที่มันจะมีความสัมพันธ์เพิ่มขึ้นเนาะปะแล้วเราก็ไม่คุยอะไรไปในทางที่มันจะ อีรอสในทางที่มันจะแบบ ชวนเสวะนึกว่าเออว่าเรารู้ว่าถ้าเราเกิดว่าเราหายไปเลยบางทีมันอาจจะใจร้ายไปนิดนึงนะครับแล้วก็ก็ก็ค่อยๆ fade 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 ออกมาแต่ว่าระหว่างนั้นน่ะเราก็พยายามคุยมันเป็นอะไรยังไงทำแบบนี้มันแบบมันได้ด้วยเหรออะไรเงี้ยวะถ้าบางบางคนถ้าเป็นคนที่เขาหา serious relationship เนาะหาความสัมพันธ์ที่มันระยะยาวอะไรเงี้ยแล้วเขาเจอแบบเนี้ยผมว่ามันก็น่าสงสารนะคือมันก็คงจะมีความรู้สึกแบบว่า เออเหมือนโดนเหมือนโดนเหมือนโดนหักหลังเล็กๆอะไรเงี้ยว่าแบบเออแบบอ้าวยูแบบเหมือนคนไม่ตรงปกอะไรเงี้ย แล้ว แล้วมันก็สานความสัมพันธ์ต่อไม่ได้ถูกปะ บางคนก็สานได้แต่แต่แต่เราไม่ไงนึกออกไหมเออเออคงต้องถอยเท่านั้นครับมันช็อตเกินไอ้เหี้ยมันช็อต feel เว้ยเป็นใครครั้ง ครั้งหนึ่งของคุณเคยมีเคยเป็นคนคุยของพระ เหี้ยจริงวะ จริงด้วยวะ ตอนนี้ยังติดต่ออยู่ไหมขุดไม่เจอแล้วครับมันแบบมันมันน่าจะจมหายไปไกลมากๆอะไรเงี้ยเออเอ๊ะคือคุณสงสัยปะว่าแบบ คนเป็นพระการที่คนเป็นพระใช่ปะแล้วอยู่ดีๆอยู่จะไปเล่นน้ำอ่ะมันก็คงไม่ง่ายปะวะ นึกออกนึกออกใช่ปะคือสมมุติเป็นพระวันหนึ่งเป็นพระใช่ปะไปบิณฑบาตกลับมาเงี้ยแล้วแบบจะไปเล่นน้ำอ่ะคือนี่เคยบวชแล้วนะผมผม เคยบวชพระไปแล้วอะไรเงี้ย แล้วก็บวชเณรหลายรอบคือชีวิตมันไม่ได้ flexible ระดับที่แบบโอเควันนี้อยากไปสยามแล้วแบบเปลี่ยนเสื้อผ้าไปสยามเลยอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ไง ก็ถามเขาเว้ยว่า เออ เหมือนกับรูปที่ถ่ายอ่ะ เออมันแบบไปเที่ยวหรอแล้วไปเที่ยวได้ไปไปไปเที่ยวได้หรออะไรเงี้ย ก็ปรากฏว่าเขาก็บอกว่า คือ เขาไปเที่ยวไปเที่ยวบ้าง เขาอ่ะเข้าใจว่าสังคมภายนอกอ่ะจะมองเขายังไงอันนี้เข้า part ซีเรียสแล้วนะครับ สังคมภายนอกจะมองเขายังไงแต่ว่า คือคือแบบเขาเรียกคำนี้พี่เข้าใจป่ะว่าเหมือนกับมันก็เด็กวัยรุ่นน่ะ เออ มันก็เด็กวัยรุ่นนะ ทดไว้ก่อนนะว่าเขาเป็นพระทดไว้ทดไปหนึ่งก้อน มันก็เด็กวัยรุ่นนะ ไอ้เหี้ยมันก็จริงว่ะเออแล้วเขาก็บอกว่า เหมือนกับ เนี่ย ส่วนมากครับที่บวชเขาแล้วก็เพื่อนๆเขาอ่ะก็คือก็คือเป็นเด็กจนๆจับ keyword นะครับจับ keyword นี้ไว้นะเป็นเด็กจนๆเว้ยที่มาบวชเขาก็เล่าให้ฟังว่าเหมือนกับว่าเออมันมีนะมันมีบางจังหวะบางเวลาทางไม่ได้เรียนอะไรเงี้ยก็ออกมาเที่ยวกับเพื่อนๆได้เขาอาจจะนั่งดู Live อยู่ก็ได้นะคะโอเคถ้านั่งดู Live นี้อยู่หรือว่าไปบังเอิญไปเห็น footage นี้นะครับก็อยากจะบอกว่า เรา เราพูดเราไม่ได้พูดด้วยความรู้สึกว่าเรามาตัดสินหรือมาประจานหรือมาบอกว่าอันนี้ถูกอันนี้ผิดแต่ผมเชื่อว่าเวลาเราพูดถึงอะไรที่คนมองว่ามันเป็นปัญหาสังคมอะ ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ตัวบุคคลอย่างเดียวเว้ย คือมันมีบริบทของปัญหารอบล้อมอยู่ด้วยผมไม่อยากให้เราคือทุกวันนี้ตอนนี้มีคนโจมตีพระเยอะเนาะมีคนขุดพระขึ้นมาถามว่ามันดีไหมผมผมขอไม่ให้ความเห็นแล้วกันว่ามันดีหรือไม่ดีการขุดพระออกมาแฉแต่ผมว่ามันจะมีประโยชน์กว่ามากๆถ้าเราช่วยกันทำความเข้าใจว่าทำไมถึงเกิดเหตุการณ์แบบนั้น นึกออกไหม มันจะดีกว่ามันจะไปต่อยอดอะไรได้เยอะกว่าถ้าคุณไพรวัลย์เขาก็ทุ่มเทมากนะครับ อ่าแต่ว่า พูดตามตรงคือมันอาจจะทำไม่หมด ถ้าปัญหา บริบทเหมือนเดิมและณจุดจุดหนึ่งสังคมก็จะแบบก็จะเบื่อแล้วมันก็จะเป็นแค่จัดข่าวข่าวหนึ่งที่ไม่ได้นำพาไปสู่อะไร ผัดบวบใส่ไข่อร่อย <laughs> อืมก็เข้าใจอะนะและนี่คือเหตุผลที่เรามานั่งคุยกันแบบนี้และนี่คือเหตุผลที่ผมคุยกับ อ่าท่านนั้นต่อว่าเออ มันยังไงหรอ อย่างน้อยๆขอให้ฉันได้เข้าใจเถอะ โอเค อยู่เป็นพระฉันเป็นฆราวาสเนาะเราไม่ไปต่อกันเนาะในความสัมพันธ์นี้แน่นอนและเราก็จะไม่ไปเสียวกันเราก็จะไม่ไปถวายบวบฉันบวบอะไรกันไม่มีนะครับเราแยกแต่ว่า ขอฉันเข้าใจเถอะว่าทำไมเกิดเหตุการณ์แบบนี้ เพื่อที่ฉันจะได้เข้าใจคนแบบเธอมากขึ้นในฐานะมนุษย์ต่อมนุษย์ และเขาก็เอิญน่ะเขาก็เล่าออกมาว่ามันก็คือการที่เด็กวัยรุ่นมารวมกันน่ะ คือคุณนึกภาพคณะสงฆ์อะที่เป็นลูกเณรบอกมันจะมีคำว่าลูกเณรใช่ปะมันจำนวนหนึ่งก็ไม่ได้เข้ามาเพราะว่าอยากบวชอ่ะเพราะว่าการบวชจะสร้างโอกาสทางการศึกษาที่มันดีกว่าการบวชจะทำให้เขาสามารถยกระดับคุณภาพชีวิตที่มันดีกว่าเขาก็เข้ามาบวชและเมื่อมันถึงจุดหนึ่งที่มันเจอสื่อมันโตขึ้นมันมีฮอร์โมนมันมีความอยากมันมีราคะเข้ามาแล้วเขาไม่ได้อยากจะบรรลุหรือออกห่างจากกิเลสอยู่แล้วอะ That why ทำไมเขายังไปต่อกับกิเลสทำไมเขาถึงออกไปเที่ยวคาเฟ่ทำไมเขาถึงออกไปนู่นนี่นั่นโน่นและทำไม จำนวนหนึ่งถึงโตไปเป็นพระที่ไปฉันบวบเนี่ยปะแต่เราก็ถามถามคุณคนนี้เนาะที่เราแมทด้วยว่า เออแล้วแบบเราเราคิดว่าจะจะบวชต่อยาวๆหรอหรือว่ายังไงเขาก็บอกว่าอ๋อไม่ครับเขาคิดว่าตอนนี้เขาคิดว่าเขาเขากำลังจะได้วุฒิแล้วเขากำลังจะจบป.ตรีแล้วตอนนั้นอยู่ปีสามถ้าจำไม่ผิดปีสองปีสามนี่แหละ แล้วก็ เขาก็บอกว่าถ้าเกิดว่าเขาเรียนจบแล้วเขาก็จะสึก แต่อย่างน้อยๆผมก็ยังอุ่นใจอย่างหนึ่งว่าเออถ้ายูรู้สึกว่ายูไม่ยูไม่อยากอยู่ในนั้นแล้วอะแต่ยูมี condition ในชีวิตที่มันบังคับแล้วมันบีบให้คุณต้องไปทางนั้นอะ ก็ก็ทำให้มันเสร็จธุระซะ แล้วก็ move on ออกจากการเป็นสงฆ์ไป อ่ามันน่าจะดีกว่าบางทีเรามองพระเป็นบุคคลศักดิ์สิทธิ์อะแต่ มันไม่จำเป็นอะ คือผ้าเหลืองมันคือผ้าเว้ยอันนี้อันนี้ผมสารตะเองนะ ไม่มีการวิจัยอะไรรองรับ ผมแค่แค่แค่คุยกับเคสนี้เราเอ๊ะหรือว่ามันเป็นเพราะว่า โอเค รูทคนบวชคือมีคนอยากบวชมีคนสนใจในพระธรรมวินัยมีคนอยากไปนิพพานจริงหนึ่งเส้นปุ๊บ อีกเส้นหนึ่งคือคนที่เขาไม่ได้อยากบวชแต่ว่า condition ในชีวิตเขาข้อจำกัดในชีวิตเขาบีบให้เขาต้องมาบวชอีกหนึ่งเส้นคนสองเส้นนี้มารวมกันอยู่ในวงการศึกษาของพระ แล้วก็เรียนจบอะไรจบออกมาพอเรียนจบปุ๊บเริ่มมีวุฒิได้เริ่มพูดง่ายๆคือสร้างเนื้อสร้างตัวได้ประมาณนึง ไม่อยากไปต่อแล้วอึดอัดอยากไปใช้ชีวิตอย่างฆราวาสก็ออกไปอย่างคนที่ match กับผมอย่างนี้ก็คือกรณีนี้เนาะ แล้วมันก็มีคนที่อยากไปต่ออีกอะ อยากไปต่อในฐานะของพระเพราะมันมี career path แล้วไง ซึ่งอย่างที่คุณทราบกันว่าความเจริญก้าวหน้าในอาชีพพระมันขึ้นอยู่กับมหาเถระสมาคมกับผู้หลักผู้ใหญ่ ในวงการสงฆ์อะเพราะว่าถ้าไม่นับเงินทำบุญน่ะการที่จะแบบคนที่จะเซ็นให้คุณขึ้นไปเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งอะ มันก็คือเหมือนกับเป็นวงการข้าราชการและทั้งองค์คาพยพของมันไม่ได้มีอะไรผูกเนื่องไม่ได้มีอะไรเชื่อมโยงกับประชาชนอำนาจการแต่งตั้งพระทั้งหมดอยู่ในวงพระด้วยกันเอง และถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากจะรับ condition ไม่อยากจะรับการเป็นคณะสงฆ์ของไทยอ่ะก็ไม่ได้ด้วยเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณอยู่ดีๆคุณอยากเป็นแบบ อยากเป็นลามะอีกนิกายนึงอยากใส่จีวรสีม่วงเงี้ยเขาก็จะ จับคุณในข้อหาแต่งกายเลียนแบบสงฆ์แล้วก็บีบให้คุณไปเป็นฆราวาส ด้วยการจับคุณสึก แล้วก็มี บทลงโทษทางกฎหมายอะไรก็ว่าไปถูกไหมครับถามว่าวิธีการแก้ปัญหาเรื่องนี้คืออะไรถ้าถามผมเสนอผมเสนอว่าหนึ่งคืนสิทธิ์ความเป็นพลเมืองให้พระ ให้พระกับคนเท่ากันในที่นี้หมายความว่าไงพระต้องเลือกตั้งได้พระต้องเสนอกฎหมายได้ และที่สำคัญก็คือ พระต้องเสียภาษีได้ วัดต้องเสียภาษีถ้าคุณทำแบบนั้นทุกอย่างในวงการศาสนาพุทธแบบ พระวัดอะไรอย่างเงี้ยมันจะกลับมาขึ้นอยู่กับ demand supply ของประชาชน คนศรัทธาแค่ไหนล่ะ ลองคิดแบบนี้นะครับลองคิดแบบนี้นะ สมมุติว่าคุณรู้ข่าวว่าเจ้าอาวาสฉันบวบสมมุติ คุณก็แค่เลือกที่จะไม่ทำบุญวัดนี้ แค่ไม่ต้อง จ่ายความศรัทธาให้วัดเนี้ย คุณไม่ชอบบริษัทนี้อ่ะคุณไม่ชอบพนักงานคนนี้ที่ทำตัวไม่ดีมากๆอ่ะ คุณก็ไปแจ้งเจ้านายเขา นึกออกปะแล้วถามว่าเจ้านายเนี่ยถ้าอยากให้บริษัทนี้อยู่ต้องทำไงเขาต้องจัดการพฤติกรรมของพนักงานคนนี้ถูกปะ จบ เหมือนกับวัดถ้าเกิดว่าวัดมีโครงสร้างเป็นบริษัท มีเจ้านายมีกรรมการมีอะไรตั้งกันไปเลยจดนิติบุคคลไปเลยจ่ายภาษีแบบถูกต้องตามกฎหมายเลยนะและถ้าเกิดว่ามันมีคนเหี้ยอยู่อ่ะมันมีคนฉันบวบอยู่อ่ะแบบที่คนที่สังคมไม่ได้มีมาตรฐานมารองรับแบบเนี้ย คุณก็แค่บอกเจ้านายเขาว่าถ้าเกิดว่าคนคนนี้ยังอยู่หรือว่าคนคนนี้ไม่ปรับปรุงพฤติกรรมอ่ะฉันจะไม่ support วัดนี้แล้วนะฉันจะไม่จ่ายให้วัดนี้แล้วนะ วัดก็ต้องทำตามปะวัดก็จะค่อยๆโอเคงั้นกูปรับปรับได้ไหมปรับไม่ได้มึงออกไปหรืออะไรแบบเนี้ย ไม่จำเป็นต้องเอาอำนาจรัฐไปบีบให้ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับคนให้คนสามารถที่จะ criticize ให้คนสามารถที่จะตั้งคำถามไปหาพระรูปนั้นในวัดนั้นที่ทำที่ฉันบวบอะ เชื่อใจวิจารณญาณของประชาชน นี่เป็นโครงสร้างที่ฝรั่งทำมาเป็นร้อยปีแล้วเนอะปะ แยกไปเลยแยกรัฐกับศาสนาแยก วัดเสียภาษีอยากให้พระเสียภาษีแล้วกลุ่มพระที่เขามุ่งปฏิบัติไม่รับเงินทองก็มีอยู่มากพระเหล่านี้จะไม่เดือดร้อนหรอผมมองว่า ถ้าเขามีการทำบัญชีซึ่งพระที่เป็นพระวัดปฏิบัติครับอย่างที่หลายๆคนทราบเนาะพระที่เป็นพระป่าเนี่ยเขาก็จะมีใบปวารณานะครับแล้วเขาก็จะให้เขียนว่าเนี่ยโยมมาทำเงินเป็นบุญมาทำบุญเป็นเงินเท่านี้แล้วก็มอบให้กับไวยาวัจกรก็ให้ไวยาวัจกรไปจัดการส่วนที่เป็นพระอยู่เนี่ยมันก็จะค่อนข้างสมถะเนาะแล้วก็จะมีกระดานแผ่นนึงมาให้พระเขียนว่าโอเคนะวันนี้พระขาดอะไรเช่นวันนี้พระขาดรองเท้าพระขาดนู่นนี่นั่นคนที่เป็นไวยาวัจกรนะครับก็จะมีหน้าที่เอาเงินที่โยมเขียนในใบปวารณามาไปซื้อของมาให้พระ พระไม่จับเงินแม้แต่บาทเดียว อันนี้คือเคสของคนคุณคุณพี่คุณพี่มรณะโอสถเนาะที่บอกมาว่าเออแล้วพระที่มุ่งปฏิบัติจะไม่เดือดร้อนถ้าเกิดว่าเราใช้ระบบการทำบัญชีแบบระบบบัญชีบริษัทอ่ะ คุณจะเห็นว่าวัดที่เป็นวัดปฏิบัติอ่ะก็แค่ วัดที่กำไรน้อยไง กำไรน้อย ก็ไม่ต้องเสียภาษีจบมันอาจจะไม่ได้ใช้ระบบบัญชีแบบบริษัทเป๊ะๆหรอกแต่ผมเชื่อว่ามันคราฟระบบขึ้นมาได้อะคือคือถ้าเกิดว่าเรามีนักบัญชีเก่งๆสักคนนึงมานั่งกับคนที่เป็นพระที่เป็นพระแบบพระปฏิบัติหรือคนที่เข้าใจปรัชญาศาสนาประมาณนึงอะแล้วคราฟระบบบัญชีตัวหนึ่งขึ้นมาผมเชื่อว่ามันทำได้นะจริงๆใครมีความคิดเห็นอะไรอยากจะเถียงอะไรก็ ก็พูดขึ้นมาได้นะครับผมที่ผมพูดวันนี้ทั้งหมดมันเป็นแค่ข้อสังเกตคือผมเชื่อว่า ถ้าเราเซตสังคมอะเซตสภาพสังคมสภาพของการเป็นพระให้มันให้มันห่างจากการมีอำนาจที่ฉ้อฉลน่ะ ผมเชื่อว่าเราจะทำให้ศาสนาคนจะมุ่งสู่การการไปสู่เส้นทางที่มัน ที่มัน ไปสู่พระธรรมได้ง่ายขึ้น อย่างแรกคือว่า อย่าให้การบวชเป็นตัวเลือกของคนไม่มีทางเลือกในอีกทางนึง อย่าให้ประชาชนไม่มีตัวเลือกทำให้คนมีการศึกษาที่เท่าเทียมกันได้ไหมทำให้คนสามารถเข้าถึงการศึกษาได้โดยที่ไม่ต้องสละสิทธิบางอย่างแล้วเข้าไปบวชแล้วต้องไปอยู่ใต้อำนาจคณะสงฆ์ ถ้าทำได้ เราจะคัดคนตรงนี้ออกไปก้อนเบ้อเร่อเลย นึกออกใช่ไหมครับ ไอ้คนก้อนที่ผมบอกไอ้รูทเส้นแรกที่บอกว่าเออไม่มีเงินแล้วมาบวชเราจะตัดคนก้อนนี้ออกไปอ่ะ แล้วมันจะเหลือเฉพาะคนที่บวชเพราะว่าอยากบวชหรือว่าสนใจในพระธรรมหรือว่าบวชเพราะว่าในร่มกาสาวพักตร์มันสัปปายะมันสงบ และเมื่อมันเป็นอย่างนั้นได้ปุ๊บคุณรื้อถอน ไอ้ความอุปถัมภ์อะ รื้อถอนความอุปถัมภ์ในวงกรสงฆ์ออกอีก รื้อถอนการแต่งตั้งรื้อถอนการเป็นข้าราชการในวงกรสงฆ์ออกไปอีกเหลือแค่ว่าวัดปฏิบัติไม่ต้องทำอะไร ไปสนใจเรื่องปฏิบัติ พระบ้านอ่ะคุณก็ไปสนใจแค่เออคุณต้องเสิร์ฟอะไรสู่สังคมคุณต้องเป็นที่พึ่งให้กับประชาชนที่ให้ข้าวให้น้ำคุณ เนี่ยสิ่งที่พระต้องโฟกัสทำให้ มันลีนลงอ่ะ ที่วัดนำรูปปั้นมาให้บูชาให้คนไหว้ขอหวยอันนี้ถือว่าผิดหรือเปล่าเออสำหรับผมผมว่าผมมองว่าไม่ผิดเพราะว่าเราเป็นศาสนาผสมอยู่แล้วอย่างไปคนวิพากษ์วิจารณ์วัดได้สมมติมีคนมาตั้งแล้วคุณคิดว่ามันไม่ดีคุณก็แค่บอกว่าไม่เข้าหรือคุณก็แค่บอกว่าอันนี้ไม่ดี อันนี้ไม่ดีเลยมึงทุกคนดูสิ่งนี้มันโอเคเหรอวะอะไรเงี้ยถ้ามีคนเห็นด้วยกับกับความคิดคุณคนก็ไม่เข้าจบ แค่นั้นไม่ คืออย่างนี้เรื่องทางจิตวิญญาณนะคุณ คือเวลาเราบอกว่าเราเห็นผีหรือว่าเราแบบเห็นนางฟ้าเห็นพระพุทธธรรมพระสงฆ์อะไรเงี้ย มันไม่มีใครเห็นเหมือนกันถูกปะ และมันไม่มีปัญหาแต่ที่ต่างคนต่างเห็นของของของตัวเองไปอ่ะต่างคนต่างมีประสบการณ์ทางจิตวิญญาณของตัวเองไปแต่มันจะผิดทันทีที่คุณเอาประสบการณ์ทางจิตวิญญาณของคุณไปตัดสินคนอื่นว่ามึงผิดมึงผิด ถูกปะ อยากทำอะไรทำ มีสติดูแลตัวเอง นึกออกปะ คือคนไทยชอบคิดว่าคนไทยไม่โตเป็นผู้ใหญ่อ่ะคือมนุษย์เรามันเผ่าพันธุ์เรามันอยู่ไม่ได้เพราะเราคริติไซส์กันและกันนะประมาณนึงในขณะเดียวกันเราก็ พยายามที่จะทำความเข้าใจคนอื่นด้วยอ่ะวัดหลวงถ้าเป็นหลวงดูแลวัดก็ต้องก็คงไม่เสียภาษีสินะครับเพราะเออผมผมยังคิดไม่ถึงประเด็นนี้นะอ่าเงินสนับสนุนไอตัวเงินสนับสนุนนะก็อ่าการบูรณะตัวสถาปัตยกรรมหรือว่าการบูรณะสมบัติของชาติในฐานะที่มันเป็นวัตถุนะวะเกิดว่าหลวงจะอุปถัมภ์หลวงในที่นี้สมมติเลสเซว่าเป็นวังก็เป็นพระราชวินิจฉัย ถือว่าเป็นพระเป็นการสนองพระราชศรัทธาก็เป็นเรื่องของพระศรัทธาไป แต่ว่ามันก็จะไม่ใช่เงินรัฐไงอ่ามันก็ไม่ควรจะเป็นเงินรัฐไงนึกออกปะนะสำหรับคุณ เค ดับเบิลยู ห้าสี่ห้า ที่เราคุยกันตะกี้นี้เฮ้ยเหนื่อยตรงนี้มีใครที่อยู่กับเราตั้งแต่เริ่ม Live บ้างครับ โอเคเตรียมจดโค้ดนะครับเตรียมจดโค้ดนะครับ ใครจะไปงานอ่า Future Fest นะครับของคณะก้าวหน้านะครับผมที่ผมบอกไปคือมันจะเป็นงานที่เป็นเทศกาลดนตรีก็จะมีการเล่นดนตรีอยู่บนเวทีใช่ไหมครับแล้วก็มีตลาดขายของที่เป็นธีมเกี่ยวกับว่าอนาคตแล้วก็ประเทศไทยที่เราต้องการอะไรแบบนี้จัดวันที่สิบเอ็ดถึงสิบสองนะครับเดือนกุมภาพันธ์จัดที่เสริมสุขแวร์เฮาส์นะครับผม อ่าเสริมสุขแวร์เฮาส์อยู่ตรงไหนอยู่ตรงอ่าข้าม บี ที เอส กรุงธนบุรีไปนิดนึงนะครับตรงนั้นสองวันนะครับปกติแล้วเนี่ยรอบ Pre-sale two day pass เนี่ยจะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทนะครับแต่ว่าถ้าคุณจดโค้ดของเราตอนนี้คุณจะได้โค้ดไปกดบัตรฟรีเลยเอาบัตรฟรีไปเลยนะครับไม่ต้องจ่ายตังค์นะครับผมเตรียมจดโค้ดคือ G T D หนึ่งศูนย์สอง ปกติมาไลฟ์วันไหนครับปกติเราอะครับคือช่องเราอะแต่ก่อนเราจะไลฟ์ทุกวันจันทร์เอ้ยทุกวันอาทิตย์นะครับผมเอ้ยไม่ใช่ เออทุกวันอาทิตย์ปกติช่องเราจะไลฟ์ทุกวันอาทิตย์สัปดาห์ไม่สัปดาห์เว้ยแต่ว่าเราอะไม่ได้กลับไปสู่ route นั้นน่ะมา เกือบปีละ ถ้าเกิดว่าคุณอยากดูไลฟ์เออผมผมผมลืมบอกเนาะถ้าเกิดว่าคุณอยากดูไลฟ์เก่าๆของเราที่เรามีบันทึกไว้นะครับมีบางอันเราบันทึกไว้ใน YouTube นะครับเข้าไปดู YouTube ได้กดลิงก์ที่ bio นะครับหรือบางอันเข้าไปดูใน แฮชแท็กฉันไลฟ์ในยุคมืดหวังว่าหวังว่าหวังว่า หลายๆคนจะ เต็มอิ่มกับไลฟ์ในวันนี้นะครับแล้วก็เราก็ได้ได้แลกเปลี่ยนอ่าเสียดายนะที่ไม่มี พูดว่าเสียดายคงไม่ถูกว่ะคือจะบอกว่าเสียดายที่ไม่ได้มีพระมาคุยกับเราแต่ว่าเวลานี้พระก็ควรนอนแล้วไงเพราะเดี๋ยวตีสามต้องตื่นมาทำวัตรเช้าถูกไหมเออไม่เป็นไรนะครับโอกาสหน้าเราเราอาจจะได้จะเอาอาจจะได้เจอผู้ที่เขาเชี่ยวชาญกว่าเรานะอย่าลืมกดติดตาม ไปได้นะครับผมอ่าบอกไม่ได้ว่าจะมาไลฟ์ที่วันไหนนะครับถ้าเกิดว่ามันมีประเด็นที่น่าไลฟ์เดี๋ยวเรามาไลฟ์คุยกันนะครับผมอ๋อแล้วก็ ตอนนี้ อ่า น้องตะวันกับน้องแบมนะครับยังคงอดอาหารและน้ำอยู่เพื่อให้ได้มาซึ่งสิทธิประกันตัว นะครับถามว่า ทำไมต้องให้ได้มาซึ่งสิทธิประกันตัวข้อเรียกร้องของน้องมีสามข้อคือว่าหนึ่ง อดอาหารเพื่อให้ทุกทุกคนที่เป็นนักโทษการเมืองได้สิทธิประกันตัวซึ่งเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานอย่างที่หลายๆคนได้นักโทษหลายๆคนที่เป็นผู้ถูกกล่าวหาในคดีรุนแรงเช่น นักการเมืองพรรคประชาธิปัตย์เนาะที่ถูกกล่าวหาในกรณีของการข่มขืนก็ได้สิทธิประกันตัวนะครับภรรยาคุณตู้ห่าวนะครับที่มีกรณีเรื่องของจีนเทาก็ได้สิทธิประกันตัวแต่ทุกวันนี้นักโทษทางการเมืองที่ติดคุกมาตราหนึ่งร้อยสิบสองซึ่งจริงๆแล้วไม่ควรจะเข้าไปติดด้วยซ้ำเนี่ย ตอนนี้ไม่ได้ สิทธิประกันตัวนะครับสิทธิประกันตัวควรเป็นของทุกคนนี่คือข้อเรียกร้องของน้อง น้องเรียกร้องให้มีการปฏิรูประบบยุติธรรมให้เห็นค่าในสิทธิความเป็นมนุษยชน น้องเรียกร้องให้พรรคการเมืองรับข้อเสนอในการแก้ไขหรือยกเลิกหรืออย่างน้อยๆเอามาตราหนึ่งหนึ่งสองไปพูดในสภา สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นสิ่งที่ทำได้ในสังคมประชาธิปไตยปกติแต่บ้านเราทำไม่ได้และน้องอดน้ำอดอาหารกำลังจะเอาชีวิตเข้าแลก ทุกคนสนใจน้องด้วยนะครับอันนี้ผมผมคิดว่าอย่างน้อยๆไม่ว่าคุณจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยผมไม่เห็นด้วยกับการอดอาหารผมไม่เห็นด้วยกับการเอาชีวิตเข้าแลกกับอุดมการณ์ทางการเมือง เพราะว่าคนคนตายจะสู้ไม่ได้นะครับแต่ว่าในเมื่อน้องตัดสินใจแล้วอย่างน้อยๆเรารับรู้การมีอยู่ของเหตุการณ์นี้นะครับแล้วก็ก็ช่วยกันส่งเสียงนะครับว่าเออ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งพื้นฐานในการเมืองไทยเนาะเดี๋ยวนี้เขาจะไปพักผ่อนก่อนนะครับจะได้มีแรงไปเนาะเดี๋ยวเจอกันโอกาสหน้านะครับก็หวังว่าจะได้มาพูดคุย กันอีกนะครับผมเจอกันครับ Peace.